อย่างนี้เลย ท่านครับ
วันนี้ประชุมครม.นัดแรกจะแบ่งงานในกระทรวง
ครับ
แบ่งงานกันยังไง
ผมดูจากระเบียบวาระแล้วยังไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับ มีสองระเบียบวาระ นะครับอาจจะมีวาระจรอะไรต่างๆเข้ามาอีกแต่ว่าการแบ่งงาน ที่อยากรู้ ผมได้งานอะไรบ้างตรงไหน ยังไม่มีครับยังไม่มีครับ
งานที่อยากทำนี่คือด้านไหนครับ
ก็ ทำได้ทุกด้านเลยนะฮะก็คงไม่ต้องไปคำนึงถึงว่า เราอยากทำไม่อยากทำมันต้องทำนะครับเพราะว่า จำนวนคณะกรรมการที่มีอยู่เนี่ยมีจำนวนมากก็ต้องคงแบ่งให้ ทุกรองนายกรัฐมนตรีเนี่ยมีคณะทำงานที่มองเห็นดูเกือบ200ชุดมั้งที่มีคณะกรรมการอยู่ครับ
มีกระแสข่าวว่าท่านจะกำกับคมนาคมพม.แล้วก็ยุติธรรมนี้พร้อมรับสนองงานนี้ด้วย
ก็ให้ออกมาก่อนนะครับ ผมกำกับไม่ยากนะแต่ว่าคนที่ถูกกำกับเขาจะสบายใจหรือไม่อย่างไรก็เดี๋ยวไม่เป็นไรนะครับก็คงดู
อย่างเรื่องน้ำเรื่องเกษตรที่เคยดูมาก่อนหน้านี้เนี่ยมาได้ทำต่อเนี่ยมันจะเห็นถึงความต่อเนื่องและทำให้นโยบายของรัฐบาล
ก็ ให้เห็นก่อนว่าได้ทำตรงนี้หรือเปล่าหรือไม่อย่างไรถ้าเราไปบอกว่า เหมาะไม่เหมาะแล้วก็ เกิดว่าไม่ได้รับแบ่งตรงที่ถามและตอบไปเดี๋ยวจะเป็นการวิพากษ์วิจารณ์กันในวันข้างหน้าว่าเอ้ยผิดหวังไม่สมหวังอะไรต่างๆไม่มีครับไม่มีเพราะว่าก็เป็นมาหลายครั้งแล้วก็คิดว่า ไม่มีปัญหาทำได้
อย่างการไปกำกับกระทรวงของพรรคอื่นเนี่ยมันจะเป็นไปได้หรือเปล่า
ครับ ก็ไม่มีปัญหาครับเพราะมันเป็นงานรูทีนแล้วก็คงไม่ต้องไป รับผิดชอบลงในรายละเอียด ที่ ต้องเป็นคน present ในครม.ไม่ใช่นะครับเป็นการรับผิดชอบเพื่อให้นำเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีเป็นหลักนะครับ มากกว่าครับ โอเคครับ
ค่ะ